หลุดสเปคพร้อมเรนเดอร์ Oppo Find X สอง Lite ว่าที่ Smartphone ห้าจี ระดับกลาง ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า ให้แรม แปด กิก ราคาเริ่มต้นต่ำกว่า สองหมื่น หลุดสเปคพร้อมเรนเดอร์ Oppo Find X สอง Lite ว่าที่ Smartphone ห้าจี ระดับกลาง ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า ให้แรม แปด กิก ราคาเริ่มต้นต่ำกว่า สองหมื่น ก่อนหน้านี้ทาง Oppo เพิ่งได้เปิดตัว Smartphone รุ่น Oppo Find X สอง และ เอ็กซ์ สอง Pro ไปเองนะครับ ล่าสุดทาง Oppo ก็มีแผนเตรียมที่จะเปิดตัว Smartphone ห้าจี รุ่นเล็ก ออกมาอีกรุ่นที่มีชื่อว่า Oppo Find X สอง Lite ซึ่งตอนนี้ก็มีภาพเรนเดอร์และสเปคของรุ่นนี้เผยออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพเรนเดอร์ของ Smartphone รุ่น Oppo Find X สอง Lite ห้าจี ถูกเปิดเผยโดย WinFuture dot day ที่เผยให้เห็นถึงดีไซน์ของตัวเครื่องที่คล้ายกับรุ่น Find X สอง และ Find X สอง Pro แต่มีความแตกต่างกันตรงหน้าจอแสดงผล คือมีติ่งทรงน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า หน้าจอขอบไม่โค้งครับ และมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลด้านล่างของตัวเครื่องมาให้ด้วยครับ และจะมีให้เลือกอย่างน้อย สอง สีคือ สีขาวปริซึมและสีดำเงาครับ ส่วนสเปคของ Oppo Find X สอง Lite ห้าจี มีตามนี้ครับ คือเป็น Smartphone ระดับกลาง ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ที่มีโมเด็ม Snapdragon X ห้าสิบสอง ห้าจี ในตัว หน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับการสแกนนิ้วมือบนหน้าจอ ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบ ครอบทับด้วย ColorOS เจ็ดจุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ให้กล้องหลัง สี่ ตัว Quad Camera ที่มีทั้งกล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้อง Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ มี Night Mode สำหรับถ่ายภาพกลางคืน โดยไม่ใช้แฟลชหรือขาตั้ง และถ่ายวิดีโอความละเอียด โฟร์ เค ได้ที่ สามสิบ เฟรม per sec อีกด้วยนะครับ แต่ไม่มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ พร้อมแบตเตอรี่ สี่พันยี่สิบห้า มิลลิแอมป์มีระบบชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C แต่ไม่รองรับระบบชาร์จไร้สาย Smartphone รุ่น Oppo Find X สอง Lite ห้าจี จะวางจำหน่ายที่ทวีปยุโรปเร็วๆนี้ครับ โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ส่วนแฟนๆบ้านเราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ